สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแพทอีกแล้ว วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่มันจูแค่ตัวเดียวนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะรีวิวแพ็กเกจก่อนนะ แพ็กเกจตัวนี้จะเป็นสีแดง ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็จะเขียนว่า M A N J U อ่านเป็นมันจูนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นรูปหมาน่ารัก ก็จะเขียนว่า เห็นไหมคะ ชวา เราซื้อจากชวานะ ส่วนตรงที่เป็นตรงนี้นะ ที่มันจะเป็นสีขาวๆลางๆตรงนี้ใสๆนะ ก็จะเป็นข้อห้ามเกี่ยวกับสกุชชี่ แล้วตรงนี้เขาก็ได้เขียนว่าห้ามเด็กที่ต่ำกว่าอายุหกขวบเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตำหนิกันก่อนเลย ตำหนิของสกุชชี่ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูความสโลว์นะ ถ้าเกิดฟังเสียงดีๆจะได้ยินเสียงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแท็ก เห็นไหมคะ มันยังขึ้นไม่หมดทีนะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ แล้วก็อันนี้แท็กมันจูเหมือนเดิม โอเคค่ะ แล้วก็ขอจบกับการรีวิวสกุชชี่มันจูไปเพียงเท่านี้นะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เรามีทั้งหมด ที่เราสะสมทั้งหมดทุกชิ้นเลยนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ใต้คลิปนะคะ